สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Mindshift ชีวิตดีขึ้นได้ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จ ทั้งที่ไม่ได้ฉลาดที่สุด หรือมีพรสวรรค์ที่สุด ความลับไม่ได้อยู่ที่โชคแต่มันอยู่ที่ Mindset กรอบความคิด ของพวกเขาทำความรู้จักกับ Mindset Fixed Mindset กรอบความคิดตายตัว เชื่อว่าความสามารถเกิดจากพรสวรรค์ เปลี่ยนไม่ได้ มักกลัวความล้มเหลว ไม่กล้าทดลองสิ่งใหม่ Growth Mindset กรอบความคิดแบบเติบโต เชื่อว่าความสามารถพัฒนาได้ด้วยความพยายาม มองความล้มเหลวเป็นบทเรียน และโอกาสเรียนรู้ ตัวอย่างนักเรียนสองคนสอบตก คนหนึ่งบอกว่า ฉันไม่เก่งวิชานี้เลย Fixed อีกคนบอกว่า ฉันยังไม่เก่งแต่ฉันเรียนรู้ได้ Growth ทำไม Mindset ถึงกำหนดความสำเร็จ Mindset กำหนดวิธีรับมือกับปัญหาคน Fixed มักหลีกเลี่ยงอุปสรรคคน Growth กล้าท้าทาย Mindset กำหนดทัศนคติต่อความล้มเหลว Fixed ล้มแล้วจบ Growth ล้มแล้วเรียนรู้ งานวิจัยของ Carol S. Dweck พบว่า เด็กที่เชื่อว่าตัวเองพัฒนาได้ มีผลการเรียนและแรงบันดาลใจสูงขึ้นกว่ากลุ่มที่เชื่อว่าความสามารถตายตัว วิธีสร้าง growth mindset เปลี่ยนคำพูดตัวเอง จากทำไม่ได้ เป็นทำไม่ได้อย่าง โฟกัสที่ความพยายาม ไม่ใช่ผลลัพธ์ทันที ให้ค่ากับความผิดพลาดว่าเป็น feedback อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ผลักดันให้เติบโต ฝึกการตั้งเป้าหมายระยะสั้นระยะยาว ตัวอย่างในชีวิตจริง นักกีฬาโอลิมปิกฝึกซ้ำหลายพันครั้ง แม้ล้มเหลว แต่ใช้ความผิดพลาดพัฒนา ผู้ประกอบการล้มเหลวหลายครั้งก่อนสำเร็จ เช่น โทมัส เอดิสัน ที่ทดลองพันครั้งกว่าจะได้หลอดไฟ การทำงานประจำคนที่เปิดใจเรียนทักษะใหม่ จะเติบโตเร็วกว่าคนที่ยึดติดกับวิธีเดิม สรุปและแรงบันดาลใจ ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณฉลาดแค่ไหน หรือเริ่มจากตรงไหน แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณมี mindset แบบไหน Fixed mindset ทำให้คุณติดที่เดิม แต่ growth mindset จะพาคุณไปไกลกว่าที่คิด ปิดท้ายด้วยคำคมสร้างแรงบันดาลใจ เมื่อคุณเปลี่ยนความคิด คุณก็เปลี่ยนชีวิตได้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่จะช่วยพัฒนาชีวิตคุณ แล้วพบกันในคลิปหน้า Mindshift ชีวิตดีขึ้นได้ สวัสดีครับ
Subscribe now.